Mag filmen, schat. สวัสดีจ้าทุกคนเบิ่งเด้อค่ะ ฝนตก ฝนตกนะคะ นี่ค่ะ อาการฝนตกแบบนั้น เขาเอิ้นหยังพายุเข้าสองมื้อจ้ะ นี่นะคะ ชาวไร่ชาวสวนเขาก็สิประมาณนี้จ้ะ เบิ่งน้ำนะคะ เบิ่งน้ำนะคะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งทางนี้นำจ้ะ เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้ก็คือชาวไร่ชาวสวนเขาก็สิไถนา ไถไว้จั่งซี้จ้ะ เบิ่ง Amai, daar is vol met water, dat precies meer. Op de vijver, schat.
Het hoort daar niet te
เบิ่งเด้อค่ะ นั่นจ้ะ
Het hoort niet te staan, het is gewoon land. Maar het is zo hard
ผักอยู่ใต้น้ำหมดเลยจ้ะ
En dan rond 11 uur is er heel veel water gevallen.
จ้ะ มาจ้ะทุกคน เฮาไปย่างนำกัน
En dat kan niet weg, hè. Dat water, de grond kan het niet aan.
ไปย่างด้วยกันค่ะ ทุกคนจ๋า นี่เด้อค่ะ มีเรื่องสิมาบอก ปาด อันนี้ก็คือเห็ดผึ้งแม่มดเด้อจ้ะ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งแม่มดออกแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่เด้อจ้ะ มื้อนี้เป็นวันอหย่างล่ะคะ วันเสาร์ วันเสาร์ วันเสาร์แม่เด้อค่ะ วันเสาร์ มื้อนี้วันเสาร์ วันที่ 4 แม่เด้อค่ะ ทุกคนจ๋า เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้อง ไผมากินเห็ดผึ้งแม่มด เก็บเด้อค่ะ เริ่มออกแล้วจ้ะ อีพ่ออีแม่ ปาด เธอออกแล้ว เห็ดผึ้งแม่มดนะคะ จ้ะทุกคน เบิ่งได้อค่ะ